มาเข้าสู่การวอลแคน
ไปเดือดร้อน
เสียงใครวะ
ไม่เสียงใครเมื่อกี้
ไอปอน
เสียงใครวะไม่เดือดร้อน
เสียงผมเองพี่
จริงเหรอ
ไม่เสียงพี่ปอนแหลมแหลม
ดัดเสียงกันดัด
สัตว์ของเฟิร์สนี่ยุคไดโนเสาร์ของมึงยุคคิตตี้แม่
เออ
อุ้ย
กลับไปเป็นยุคไดโนเสาร์ไหมท่าน ดีไหมท่านเวลาแบบมีเวลาว่างปุ๊บเข้าวัดมันก็โดนบินเลยอย่างงี้ไหม
โอ้โหพี่
เฮียดัน
ระเบิด
โอ้ยกูเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอลดันจริงด้วยสัตว์
หน้าต่างตาย
เฮ้ยเอลดันวะ
โอ้ยดันดันดันหลังเอดันหลังเอดัน
กูนึกว่ากลางดันกูเห็นยิงกระจกกูไม่รู้ของมึงยิง
เดี๋ยวใจเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บ
เคาน์เตอร์เอมี
เคาน์เตอร์โอ้ยหน้าต่าง
ตาก็ติดด้วยนะดิ
เอาเข้าแล้วเข้าดิครับ
เงียบๆอยู่วะ
ไอ้หนูไอ้หนู
มากูมาเชียร์แล้วดิม
เฮ้ย
เอาติด
จะไปดูหลัง
โอ้ เหี้ยมึนสัตว์อะ นี่ล็อกแล้วโคตรโหด
เฮ้ยกลางตัวนึง
เฮ้กลางมาหาพี่ดีมแน่
เด็ดกู
เป็ดดีม ดีมขวาขวาดีมขวาดีมขวาขวา
ขวาบ้านเรา
ไอ้แม่อึ๊บโถอีควายขวา
หน้ามาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยมึนอะไรอยู่มึงเนี่ย
อีควาย
หรือว่ามึงหลอกกู
อ้าว
หลอกหาพ่อหาแม่มึงที่กูบอกขวาไอ้เหี้ยหันซ้ายด้วยนะมีแอบหันซ้ายนะไอ้สัตว์
ควาย
ไอ้ควายเหี้ย
มึงหลอกกู
ไม่อะต่อให้กูหลอกมึงแล้วมึงหันซ้ายทำไมวะกูสงสัย ฮะมึงแยกซ้ายขวาไม่ออกเหรอมึงหันซ้ายทำไมมึง
กูมองประตูอยู่
แงบประตูทำเหี้ยทางซ้ายอ่ะเพื่อนก็ยังอยู่
เฮ้ยยาวยาว
นึกว่ากูหลอกแต่หันซ้ายโคตรเหี้ย
กูอะตาเหล่มองประตูอยู่
เหล่หาพ่อ
กูมองอยู่กูไม่เห็นกูเลยไม่เชื่อมึง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ควรเข้าไปไหมไม่นะ
ไม่ควร
ห้องไม้ห้องไม้ถังเขียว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 
เฮ้ย
เขียวตัว3
เจ็บพี่
เจียมเจียม
เฮ้ยเอลตัวไอ้เชื่อมเชื่อมไอ้คิด
เชื่อมยังอยู่เชื่อมยังอยู่เชื่อมยังอยู่
เจ็บครับผมเชื่อม
จะรอก็ต้องรอจริงสินะ
รอแม่งอยู่เนี่ย
หมดเลยเชื่อม
เฮ้ย
มาแล้วท่านมาแล้วท่านเอาให้ตาย เดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยยิงทางตายปะ
ว่ะไม่
ตายนะ
ตายยังวะ
ตายแล้ว
แตกแล้ว
เสียงยิง
เชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมตัวหนึ่ง
มาเล่นบีเลยเล่นบีเลยเล่นบีเลย L ขึ้นเลยที่เหลือขึ้นเลยขึ้น L เลยที่เหลือขึ้น L เลย
ไปพี่
ผมตามพี่มาแล้ว
เซตหน้าห้องไม้ให้แล้วลูกหนึ่ง
ห้องไม้
ลุม
เย็ดแมว
หลุมหลุมเอาหลุมให้หน่อย
เอาไงดีวะเอาวะ เยี่ยม
ตาย
มันฆ่าตัวตายแล้วเยี่ยมทำดีห้องไม้ห้องไม้ก็ได้ขึ้นอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
วางละ
L ตัวพี่ L ตัว
ไอ้ตัวห้องไม้ตัว
อย่าวัด อย่าเปิดมุมวัด กูไอ้เหี้ย
โอ้ยตอน
เม็ดเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งโดดกล่องเลยแม่ง
ไอ้ใบได้จับกล้องอยู่ปะวะ
กูตายกูยังไม่ตายไอ้เหี้ย
เออวะ
มันไม่มองฟ้าพี่ผมอยู่บนฟ้า
ลอยอยู่บนฟ้า
ได้ดูมุดเชื่อมกันปะ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูไม่
ได้ดูเลย
กลางตัวตาย ไอ้เหี้ยมันยิงกูก่อนด้วยนะเนี่ยกูเกือบตาย
ห้องไม้ตัวหนึ่งห้องไม้ตัวหนึ่ง
มาเล่นเอสองคนเหรอท่านเนี่ยที่เหลือทำบีดิ
เอ้าไอ้เหี้ยปาระเบิดติด
หน้าต่าง
ระวังหน้าต่างเล็ก
โอเค เสาล้มเสาล้มเสาล้ม
เคาน์เตอร์โดนระเบิด
กลางห้องเลยอยู่กลางห้องเลยเดี๋ยวกูเปิดให้กูจะตายแล้วท่าน
กองสามกองสาม
อะไรนะ
กูเปิดให้กูจะตายอยู่แล้ว หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้หน้าเอ
เหี้ยที่วาง
สองตัวหน้าเอสองตัวช่วยหน่อยเอ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเล่นเลย
ตายตายตาย
บีทำ game หน่อยบีทำ game หน่อยเฮ้ย
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
อยู่เอสองตัว
สี่ของสี่ตาย
วางบีแล้ววางบี
วาง
ปอนโดดสองหน้าคุ้มกว่าปอนทันปะวะ
อะไรนะพี่
ทันไหมลงดิ ทันอยู่ตัวนึงเอาเออ
ตัวนึงพี่
เออ
ตัวนึง L ป่ะ
น่าจะ L เฮ้ยยาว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 หลุม
ไอ้เหี้ยยาว
สองทีว่ะ
ปาควันล่อ
วิ่งลงหลุมเลย
เออ
เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่
อืม
เม็ดเดียว
เออ
เซตเออาร์สองกลาง คนเดียวพออาร์สองกลางคนเดียวพอที่เหลือเซตเอเลย
ผม
อ๋อไม่ทันละ
เอาอินเอ
เซตเอใช่ไหม
เซตเอเอาอินเอ
ไม่มุดไม่มุดไม่มุด เกียร์ไม่มุดพี่
เฮ้ยหน้าต่างโอ้ยหลังเอดันหลังเอดัน
ตายมั้งเสือแทงดิไหวปะสวย
ปาระเบิดหน้าเอปาระเบิดไปหน้าเอแล้วค่อยเข้าปาระเบิดก่อน
เอาเลย
เชื่อมตัวนึง
เดี๋ยวมาให้
เชื่อมตัวนึงนะ
ตัวเข้าแล้วนั่นเนี่ย
เชื่อมไปแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ท่านเชื่อมตัวนึง
ตายเพื่อน
เคาน์เตอร์ไม่ตายนี่ตายยังชุดเชานะเชานะเชายังไม่ตายนะ ตายเออดี
สวยท่าน
ปาควันปิดหน้าเอให้แล้ว
อยู่หลังนะ
เราพี่วางได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
Bomb has been planted.
เนี่ย
เชื่อมตัว
ลาวาสองซ้ายสองประตูนะสองประตูทางกูอะประตูกูเออเดี๋ยวกูดูทางเข้าจุดวางให้
เชื่อมตัวครับผม
กองเขียวหางเขียวเออ
สองตัวพี่สองตัวสองตัวสองตัวอยู่หลังสองตัวอยู่หลัง
จุดวางจะตายแล้วเจ็บแล้วน่ะเออ
โอ้ยหลังหลังหลัง
โอ้ยตัวนึง
ไอ้สัส
โอ้ย ไม่หันเลย
ไอ้ท่านอยู่เคาน์เตอร์กับกูใช่ป่ะ
ใช่เมื่อกี้
มึงต้องไปเหี้ย
กูยิงที่วางเสร็จเลยหน้าปุ๊บตายเลยเหี้ย
ตอนบอกหลังมึงต้องไปกูยิงที่วางอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย
sorry
มันทับตำแหน่ง
เอาไหนต่อปะ เออ
ทำไหนก็ทำนึกไม่ออก มันตลกหาพ่อโง่ ยาวมีเหรอ
ไม่มี
ตบหัวขาดเลยเฮียยิงเลย
ไอมี
มันล็อกเอลกูดิล็อกเอลกูดิ
มาแล้ว
ล็อกห้องไม้ไปนะกูจะดันเข้าไปนะ
เบิร์หน้าเอนะ
ห้องไม้ห้องไม้ตัวดำตัวดำห้องไม้
ตัวหนึ่งเอมี
ห้องไม้พี่ระเบิด ระเบิดรอ
ควันควันควัน
ปอนเดี๋ยวปอนล็อกให้กูนะกูจะกระโดดเข้าห้องไม้ปอนไปล็อกกล่องหนึ่งนะดีมล็อกห้องไม้ไว้คนหนึ่ง
พี่
โฟกัสปอนโฟกัสกล่องหนึ่งดีมโฟกัสห้องไม้กูจะดันเข้าห้องไม้ ปอนล็อกเลยล็อกเลย
อยู่ที่วาง
ไปพี่
เห็นแล้ว
ห้องไม้มีสองตัวปอนมีตัวตาย
ครับผมไปไหลไปครับ
วิ่งออกใน
ห้องไม้มีตัวห้องไม้มีตัว
ไม้ล่างไม้
เคาน์เตอร์ตัวหนึ่ง
วางบีวางบีแล้ววางบีแล้ววางบีแล้ว
อยู่ห้องไม้
ตายแล้ว
เคลียร์ด้วยเสือ
ไป
สวย
ว่าอย่าห้องไม้ตัว
สวย
A B เอา A หรือ B อันไหนดี
B
B
L B L
B B B B
อย่างละสามไปเลยอย่างละสาม L 3 L 3 L 3ยาว
ทันละ
โอเคครบแล้วยาวที่เหลือ L เลย
ดัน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 
ตัวนึงตัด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 
เดี๋ยวกูปาไปตัดให้
ขวา
ขวาขวาขวา
ตาย
สวย
มีดันอีกตัวนึงมีดันอีกตัวนึง
บันไดหน้าบันไดหน้า
เฮ้ย L เลยหน่อย L เลยหน่อยยาวขึ้นไม่ได้
โอ้ย
ปาระเบิดลงหลุมไปแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไป
ดีดีดีนี่ไว้
เดี๋ยวมั้ง
ระเบิดลงหลุมสวยมาก
ของล่าง
เฮียในห้องไม้
อะไรนะว่างแล้ว
อยู่ในห้องไม้
L มาพี่ L มาห้องไม้มา
ดักไว้ดักไว้ดักไว้ game ดัก game ดักมีระเบิดป่ะปลา L อีกปลา L อีก
เป็นห้องไม้
เดี๋ยวเราดักเสาล้มให้วิ่งเสาล้มเดี๋ยวกูยิงเอง ยิง
ดักล่าง
ยื้อๆหน่อยนะ
หน้าห้องไม้
เสาลบแล้ว
โอ้โหเสาล้มเฟิร์สกู
โอ้โห
เย็ดแมวปักปักปัก
มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งข้างล่าง
รอบทางเพื่อน
สามเลย
เว้ย
บ้านหน้าผีได้เว้ย
อ๋อ
มันบูชายันระเบิดอยู่อุ้ย
ดูว่า
เฮียมีเครื่องสองเวอร์ด้วยสัตว์ เฮีย
อ่ะปิดได้ครับผม
คำสูตร
เอวเอว
ไปโอเค
ว้าวไม้หนึ่งว่ะ
เอาเลยผมปาระเบิดหน้าเอให้
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
ตัดตาย
ตัวตัดหนึ่ง
สวยครับ
ตัดโอ้
เชื่อมไอ้เคาน์เตอร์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 
หน้าเอโดนระเบิดหน้าเอโดนระเบิด เคาน์เตอร์ตาย
หลังนะหลังนี่ เอาหาย
ไปหน้าตัวนึง
บึ้มปอนหูหน้าด้านสัตว์ไอ้เหี้ย
ตกไปก็ตายพี่
ตี้ป่ะ ใครดูหลังอยู่วะ
เสือดูอยู่
เฮ้ยดูหลังมันดูตรงเคาน์เตอร์ดิเพราะไม่รู้มันจะมาจากบ้านหรือเปล่า
โอเคโอเค
ตัวนึงนะ
จะเข้าที่วางอ่ะหน้าที่วางตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ก็ได้เสือ
หลังมา
มาตัวนึง
ตายแล้ว
ตัวนึงตาย
เออ
เออทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เป็น commander
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ได้
ควายอีโง่บอกบ้านก็หันซ้าย
มึงชอบหลอกลวง
บอกบ้านแล้ว
หลอกลวงอ่ะกูบอกมึงดีๆไม่ได้บอกหลอกลวงอะไรมึงเลย
มึงกำลังกวนตีนกูอยู่แล้วมึงก็บอกขวาขวาขวา
ขวาก็มันมาขวาไงอีควายอีโง่อีสมองกวงอีเหี้ยขนาดกูบอกขวามึงยังระแวงซ้ายเลยอีเหี้ย
กูดูเพื่อน
มือที่ใช้ล้างจิ๋มอ่ะเพื่อน ล้างตูดมือขวาใช่เหรอวะ
กู
เออว่ะ
ไม่รู้ล้างตูดมือซ้าย
มือซ้ายล้างตูดเหรอแล้วล้างจิ๋มอ่ะ
ไม่รู้ไม่ล้าง
อี มันโง่ นี่กูผิดหวังในมันสมองมึงมาก บอกขวาดีมหันซ้ายกระตุกซ้ายเนี่ยกูรู้เลยไอ้เหี้ย
งั้นกูไปแล้วนะ
ไปไหน
เรียกวอ
แล้วว่าทำไม
กูกะกูต้องไม่ได้วอ
ใครอนุญาตไอ้สัส
เดี๋ยวดิอยู่ไหนกัน
อยู่ในปาร์ตี้
อยู่ในปาร์ตี้ละเดี๋ยวเฮ้ยไม่มีคนดูกลางนะป๋า
ท่านดูดิ
เดี๋ยวดู L ให้
ครับผม
ถ้าอยากไม่ไหวท่าน support ได้เลย A 2ตัวไอ เสือระวังเหมือนจะ game เร็ว
ตอนเชื่อม
ไปข้างหลังแล้วไปเชื่อมแล้ว
L เงียบเวอร์
ตาม
เฮ้ย L 1ตัว L 1ตัว
ระเบิดหน้าเอ
โดนระเบิดหลังเอโดนระเบิด
L 1 L 1 L 1
ระเบิดทางเอโดน ไอเสือเดี๋ยวโดนล้วง
ครับครับ
มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเห็นมึงหมดแล้วอ่ะตอนนี้ เดี๋ยวโดนระเบิดล้วงตายขึ้นมามึงโดนด่ามึงออกตรงนั้นเถอะ จะเข้าเคาน์เตอร์แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนึงพี่
โอ้เหี้ยกลางเข้าแล้วด้วย
ดูแล้วมากันแล้ว
หน้าเด้งหน้าเด้งหลังเองหน้าเด้ง
กลับไปแล้ว
ปา
อุ้ย L เซต
ไอ้รอบหน้ากูไปดูเอนะ
เข้าแล้ว
ได้
ตัว
มากลางคนนึงดิ
พี่ไบค์เอเข้าแล้ว
แป๊บนึงคือกูต้องดูกลางไง
ฝาก L ด้วย
โอเค
ดูว่า
ยาวตัวเลย
ตายตายตายจุดวางตาย
ยาวตัว
ตายดิ
ยาว
เตอร์เคาน์เตอร์
แม่งไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ไม่ตายเจ็บมาก
แตก
สวยกลางตัวนึง
ปั้นขึ้น ปั้นขึ้นไม้ตัวนึงนะ
ยาวตัวก่อน
ตาย
เอาไม้ได้
ล่างไม้
เอาให้ได้เอาให้ได้ พอยิงนะ
เจ็บแล้ว
สัตว์ยิงไม่โดน
แล้วยาวตายยังไง
ยังพี่
หลังแตกแล้วนั่นไงกูว่าอะไร
ไม่ได้ยินเสียงเดิน เดี๋ยว
แล้ว
ไม่ต้องดันนะ ยิงไปเอดิ มึงไปเนียนเคาน์เตอร์ไปมึงไปอยู่ลึกมึงไร้ประโยชน์มากคิดวีอ่ะ
โอเค
ไหนดีบอกจะดู L
บอกว่าดูเอ
เออ
อ่ะเหรอ
ไอ้นี่ต้น
แย่แล้ว A3 A4 ตัวเย็ดเก้
ก็ไอ้ท่านก็เตรียมโยกตลอดเวลาไง ไปเลยท่านโยกเลยโยกเลย
เม็ดเดียว
ไอเสือมาดูกลาง
โอ้โหเม็ดเดียว
รวย
สวยเสือ
หลังเอแตกหนึ่งเอแตกหนึ่ง
ดูกลางไว้ดูกลางไว้
แอลมาแล้ว
เอ
เอาระเบิด
เชื่อมตัว
ยาวตัว ยาวสอง มาสองตัว
เสียงเหมือนไป L
เอจะเข้าอ่ะเอจะเข้าสองตัว
ยาวตัว
โอ้เย็ดแมว
ตัวเดียวกันป๋า
เอแล้วป่ะเนี่ย
โหเอ
นี่ไง
เอสองเคาน์เตอร์
เย็ดแมว เย็ดแมว
ระบบก็เท่าไหร่
โหดว่ะ
ระบบเขา52
ดันดิดันกลางก็ได้ดัน L ก็ได้
L ดันแล้ว
จอดันครับผม
หน้าห้องยาวหน้าห้องยาวมีสีเข้า L
ไอ้ด้านเหรอ
ตาย
เอตาย
ตาย
ตายตายตาย
มีตัวนึง
เอตาย
จอไม่มีนะ
ถอยได้ก็ดีนะ
หน้ายาว
ว่า
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยพอ
ถอยไม่ต้อง
คนฐาน
เฮ้ยโอ้ยแม่เกือบแล้วมึง
ไปทางเอไปทางเอไปทางเอ
ลามัน
เชื่อมแตก
บล็อกส์
หัว
รอบนี้ดันแค่เชื่อมนะ
ดันเชื่อม
ตู้ตำแหน่งกูได้ว่ะเฮ้ยเสือไปก็ได้
ท่านดันหลังเอเลย
ดันแล้วมั้ง
เร็วเร็วไม่มีว่ะ
มี
ระวังระวังถัง
ระเบิดระเบิด
กูเข้าไปรอปาดกัน ดีมไปทีมช่วยไปช่วยบีเลย ตรงเอเยอะแล้วเนี่ย
อยู่หน้ายาว
ลงมาทำไม
ท่านรอยิงนะท่านรอยิงนะ
กันเลย
มาเลยนะ
สวย
โอ้ย L
กันเลย L
มีตัวมีตัวมีตัว
L เจ็บมาก L เจ็บมาก
ท่านรอยิงนะ
ประตูอ่ะ
สวย
ท่านตี
สวย
หมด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 ไป
L โดด
เคาน์เตอร์ L เคาน์เตอร์ L
เฮ้ย สองตัวครับผม
L นะโอเค
ครับผม
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว หมดหลุดแล้วตัวนึง
เจ็บครับผม
ตายหนึ่ง
ตายตัวนึง
ตาย
ดี
มองอะไรท่าน
ฮะ
มองอะไร
ขอโทษครับ
สองวินได้จากการดัน
มองอะไร
พอแล้วไม่ต้องดันแล้ว
ครับ
L
เอไหวปะวะ
L หนึ่งตัวเอง
ผมปาระเบิดตัดครับ
ยังไม่ได้ยินเลยเฮ้ยระเบิดมา
หลังเอตัวหนึ่ง
เอมาเอมา เอจะเข้า
ไม่แล้วรออยู่โอ้ยหลังเอโดนระเบิด
โอ้ลาก่อน
ฟัก วยเด็ด
นึกว่าระเบิดมันจะเลย
โอ้โหเฮียยิงทะลุเลยสัตว์กลางนะเว้ย
ปอนพี่ไปดูกลาง
ครับผม
เติมนี้เติมนี้
หลังเอสอง เอราค่าแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตัวตาย
สวยดีนะมึง กูรอซ้อนนะ
โอ้ไปเชื่อมอีกตัวนึงเชื่อมอีกตัวนึงเชื่อม
ฟักเด็ดไม่ซ้อนแล้วไอ้เหี้ย
สอง
หลังเอ
หลังเอหลังเอหลังเอประมาณสองตัวย่องอีกตัวนึง
โอ้ตัว
โอ้ย
เจ็บสองตัวเลย
ตายแล้วตายแล้วกูจะตายยังไอ้สัตว์กูทราบแล้ว เชื่อมตัวหน้ากูปอน ปอนปอน
ผม
กูไม่เห็นมึงในแมปไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่รู้แมป
ได้สวย
ปุ้ม
ยังไม่หมดอีกเลยเนี่ย
อ้าว
ตัวท้ายตัวท้าย
แล้วเป็นอย่างที่ผมคิด
เออ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยมึงวิ่งเหรอ โอ้ยไม่เห็นเหี้ยปอนในแมปหน้าเอ
ในเอพี่
ไม่เห็นเหี้ยปอนในแมป
มันในนี่แม็กอยู่เมื่อกี้
อู้ไม่อยากยิงอ้อมแล้วกัน
อ๋อไม่อยากยิง
ปืน
ดีเหลือเกิน
ว่าหรือซ้ายว่านั่นไงเห็นแล้ว
จุดว่าง
เห็นแล้ว
อือ
ชนะยังชนะแล้วเนาะ
เย้ รอบนี้แม่งต้องมีสิทธิ์บี แน่ๆเลย
ขอดัน L
เซตซีไฟดีกว่า
กูดันหลัง
ใจ
ให้กูยิงมั่งเหอะ
ไป
โอ้
หลังเอนะ
ยาวนะไปยาวสองตัวแล้วนะ
ตันง่าย
หลังเอมาแล้วตามไป
เหี้ย
กูว่า game บี
โอ้เอ
เฮียเอเลยมา แสดงว่าเอ
ตัวนึง
เปิดเซตครับผม
เอตัวตาย
มีบ้านตัว
พี่ท่านเก็บปืนผมไหม
ปุ้ม
มึงถือปืนไป
อยู่
ไอ้เหี้ยมีบุ้มด้วย
มันเป็นอย่างที่ผมคิดไงพี่
อ้าวพีไฟแตกไอ้สัตว์ อยู่บ้านมั้งตัวนี้ ตัวหนึ่งนะเหลือตัวนึง
ดีเพื่อน
เฮ้ย
ไป
คร
ตายทั้งผัวเมียเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถึงไม่เดินเลยเมื่อกี้
ดีไม่สาด
อะไร
ดมระเบิดลูกเดียวกับกูทำไมวะ
มึงเนี่ยเสือก
แบ่งกันดม ดมคนละครึ่งตายเท่ากัน
มา L
โอ้ยต้นไอ้เหี้ย
กี่ตัว
พลาด
ตัวเดียวยาวอ่ะ L ยาวอ่ะ L มาเลยมาเลยท่าน L จะขึ้นแล้ว L ขึ้นแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้วข้าง
ไม้ไหมเหรอ
เข้าไม้
ตีนมา
เข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้เอ้ยไม่อยู่ L อยู่เข้าไม้เพื่อน
อยู่กล่องเขียวพี่
L อ่ะ
โอ้โหเสียดายพี่
ลงไปแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันยังกลับมาวะ เฮ้ยสัตว์ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
เอ้า
ปอดัน
วาง
เฮ้ยระวังลอง
ลงเลยหน้าไปแล้ว
หน้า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 
ไปเพื่อน
ขวามา
ซ้าย
โอ้ย
อย่างนี้เรียกว่าไว้ใจ
อย่าไปใช้กับไอ้บอมเชียว
โอ้ดัน L ได้อีกแล้ว
มันต้องบูมอีกทีนึง
ไปดูบีแล้วกัน
ตายหนึ่ง
โอ้หลังไอ้มีอีกตัวนึง
แตก
อ๋อ
หน้า L หนึ่ง
ว้าวกูได้ยิงแล้วเว้ยกูได้ยิงแล้วเว้ย เสร็จแล้วต้น
แล้ว
สุดยอด
หน้า L สองตัวหน้า L สองตัวหน้า L สองตัว อยู่ทางขวาตัวหนึ่งอ่ะดีม ขวาหน้าดีมก็ซ้ายตัวหนึ่ง
ไม่น่านับมือจากบ้าน
น้องตายน้องตายอ้าว
บ้านโล่งจริงด้วย
ป๋าหน้าป๋าตัวหนึ่ง
ตู้ยิงชุดด้วย
เย้
โอ้
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ยอดเลยครับ
กูได้ยิง
ตกแล้ว
เย่
โอเคครับเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย